เริ่ม
อืม
วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกัน แม่ซื้อกล่องสุ่มมาให้3กล่อง ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าต้องดูก่อนว่าในกล่องสุ่มมันมีตัวอะไรบ้างนี่นะจะให้เพื่อนๆดูอันนี้ตุ๊กตาน่ารักไหมครับเนี่ย2ตัวเลย
โอ้ นี่โนแมนโนแมน
นี่นะครับ กล่องสุ่ม เห็นไหมมีกี่แบบเนี่ย1 2 3 4 5 6 7แบบ มี7แบบ แต่ซื้อมา3กล่อง ไม่รู้จะได้ ตัวไหนอ้าวเลือกกันคนละ1กล่องก่อน อ้าวรีบเลือกตัวนี้อ้าวแกะก่อน เดี๋ยวแกะทีละคนลูกแกะทีละคนลุ้นทีละคนให้เจ๊แกะก่อนนะ ดิฟรอก่อนวันนี้อาดิฟต้องใส่แมสอาดิฟไม่สบาย
เดี๋ยวขอหลับตากินนะ
ตัวอะไรให้เพื่อนๆดู
ไอ้ตัวนี้
ไหน
อันนี้แกะแล้วนี่
ไหนดูดิดูดิดูดิ
ขอดูหน่อย เดี๋ยวจะ
โอ้แกะถุงที่แกะถุงแกะถุงให้เพื่อนๆดูที่มันตัวอะไร อายแล้วอดิฟอายเลยเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวใส่แมสนะ
นี่ได้เป็นตัวนี้
น่ารัก
ตัวอะไรตั้งดิตั้งดิให้ป๋าดูดิ
เห็นนะ
โอ้ตั้งได้ไหมเนี่ย
เป็นตัวนี้
ทำไมตั้งไม่ได้ อ้าวดิฟแกะบ้าง
ยัดใส่กล่องไว้ก่อน
นี่เป็นตัวอะไรเนี่ยถือดาว
เป็นตัวที่
ตัวที่ถือดาว
หนูไม่รู้ชื่อ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
นี่แกะดี แกะให้
ถือดาวอยู่นี่
เรากันไกลมาเก็บ
กล่องที่สองกล่องที่สอง
เอาให้น้องเปิดเอง
กล่องที่สอง
น้องเกิดไม่ได้
เดี๋ยวเปิดกล่องนี้
อุ้ย น้องมันแกะแล้วเฮ้ยน้องได้หัวฟ้า แน่น้องได้สีน้ำเงิน
แม่แกะที่ให้แม่แกะถุงให้
เดี๋ยวแกะแล้วนะ
แกะเลย
มันลูกแกะ
<laughs> ให้เพื่อนดูสิ
อันนี้ของ
เดี๋ยวมาให้เพื่อนดูก่อนให้มาเพื่อนๆดูก่อนว่าเป็นตุ๊กตาอะไร
อันนี้หนู
อืม
บอกแล้วว่า
ให้เพื่อนดูดิ
จะเอาอันไหนอ่ะ
อันนี้ไปเอาไอ้ตุ๊กตายักษ์เขียวมาโชว์เพื่อนที่จะดิฟชื่อยักษ์เขียวมาไหนเอาตัวตุ๊กตาตัวนี้มาให้ป๋าดูดิ
เฮ้ย
นี่2ตัวแล้วเพื่อนๆน่ารักไหมนี่ตัวที่3ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ ย ตัวนี้
โอ
อยากได้มั่ง้อ่ะ
เอาแกะ
แกะเลยแกะเลย
เลย
เป็นน้องกระต่ายนอนหลับ
หนูอยาก
อยากได้มั่งเนี่ย
เอาแกะเลยกล่องสุ่ม3 กล่อง
หนู อยากได้มั่งเนี่ยอันนี้เหมือนซีเคร็ตเลย
เดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่ลูกเดี๋ยวเขาไปซื้อกล่องสุ่มใหม่
อันนี้น่ารัก
อ้าว
โอเคมีคนงี่เง่าแล้ว
วันนี้ได้มา3ตัว
เฮ้ยอันนี้ได้
1
secret นะบอกเลยมันไม่มีอ่ะ
2แล้วก็3ดิบเอายักษ์เขียวมาโชว์เพื่อนที่ไหนไหนไหนซื้อยักษ์เขียวมาไหนยักษ์เขียวอยู่ไหนลูก
อันนี้ตัวเดียวอันนี้สองตัวที่นั่งได้
หยิบยักษ์เขียวมาโชว์เพื่อนก่อนเร็ว เดี๋ยวไปหยิบยักษ์เขียวมาโชว์เพื่อนก่อน
อุ้ยอันเดียวได้ secret อ่ะ นี่มันไม่มีในกล่องก็คือ
อ๋อ secret แง่ไม่มีในกล่อง
อ๋อ
ใช่
โอเคได้ secret
ใช่ใช่ นี่ไปเอายักษ์เขียวมาให้เพื่อนดูดิ หยิบมาให้เพื่อนดูดิ
ไม่เอางี่เง่า
ทุกกล่องมันมี secret หมดเลย
โอเค
อันนี้ไหนยักษ์เขียวมาดิยักษ์เขียวมาดูดิ
เดี๋ยวเรา อ่า
สามกล่องได้ตัวธรรมดาสอง
นั่น ดิฟนั่งนี่ ดิฟซื้อยักษ์เขียวมาด้วยตัวใหญ่ดิฟเปิดสิเปิดไฟยังไงเปิดไฟ
เปิดยัง
เปิด
ไหน
เห็นไหมเพื่อนๆว่าเท่ไหม
อุ้ย ขอดูของน้องเลยนะ เหมือนน้องก็ได้ secret ได้
น่า
secret สองตัวเลย
เรา
เหรอ
มันไม่มี
ก็มี กล่องสุ่ม 3 กล่อง
เชื้อมอนเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ secret
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อย
secret จะไม่เหมือนมีในกล่องใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่มีในกล่อง
เราแกะแล้วอ้าวอเดล วันนี้คลิปเราก็จะมีแค่นี้นะครับอเดล bye bye เพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายซื้อสองจุ่มสามจุ่ม
อเดล bye bye เพื่อนๆสิ
สามจุ่มได้ secret สองตัว
อ่า